บัตรคนจนจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ใครมีสิทธิ์ได้ทำบัตรคนจนใหม่บ้าง มีเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ที่จะได้สิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดข่าวสารสวัสดิการบัตรคนจน หากเพื่อนๆชอบฟังคลิปข่าวที่สรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีข่าวสารใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังทุกวันค่ะ สำหรับบัตรคนจนนะคะ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กำหนดการยังเป็นในช่วงต้นปีนะคะ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันที่แน่นอนนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามาว่า ไปธนาคารแล้วนะคะ จะไปลงทะเบียนบัตรคนจน แต่ทางธนาคารบอกว่ายังไม่เปิดนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนนะคะ เพียงแต่ให้เรานะคะ เตรียมตัวนะคะ เช็คคุณสมบัติกันไว้เลยนะคะ มีกำหนดคร่าวๆ แค่ว่าเปิดในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นเองนะคะ และเงื่อนไขใหม่เกณฑ์ใหม่นะคะ ในเบื้องต้นพี่เกดไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ โดยคุณสมบัติ ของผู้ที่จะได้ลงทะเบียนในรอบใหม่นี้นะคะ นั่นก็ต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง มีสัญชาติไทยนะคะ สอง อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ สาม ว่างงาน หรือถ้าไม่ว่างงานมีรายได้นะคะ ก็ต้องมีรายได้ทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีสี่นะคะ ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน ทรัพย์สินทางการเงินก็ได้แก่เงินฝากธนาคารนะคะ สลากออมสิน สลากธกสนะคะ เป็นพันธบัตรตราสารหนี้นะคะ หรือถ้ามีจะต้องมีมูลค่ารวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ห้านะคะ ไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอหังสาริมทรัพย์นะคะ อหังสาริมทรัพย์ในที่นี้นั่นก็คือทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เช่นที่ดินนะคะ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะหรือถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ดังกล่าวนะคะ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขดังนี้นะคะ หนึ่ง ที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ หรือว่าบ้านพร้อมที่ดินนั่นเองนะคะ กรณีอยู่อาศัยอย่างเดียว ถ้าเป็นบ้านหรือเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ห้องชุดนะคะ มีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ สองนะคะ ที่ดินกรณีอยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินนะคะ ได้แก่ใช้เพื่อการเกษตรกรรมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีที่ดินเพื่อทำการเกษตรนะคะ จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สิบ ไร่ หรือมีที่ดินนะคะ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรรมนะคะ จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเงื่อนไขเป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรคนจนนะคะในปี หกสี่ นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ว่าเราอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่านะคะ ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้บัตรคนจนนะคะ ใครที่พิจารณาแล้วนะคะ ว่าอยู่นอกเหนือเกณฑ์นี้นะคะ เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อทางรัฐบาลนะคะ ประกาศว่าเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขที่ละเอียดกว่านี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของของขวัญปีใหม่นะคะ ที่มีเพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามานะคะ ว่าจะมีของขวัญปีใหม่อะไรอีกบ้างนะคะสำหรับบัตรคนจนของขวัญปีใหม่ในปี หกสี่ ก็มีเพียง โครงการขยายกำลังซื้อนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม เดือนนะคะ เป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้านะคะ เดือนละ ห้าร้อย บาท เดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนานะคะ คือได้เพิ่มจากเดิมนะคะ ถ้าได้ สองร้อย บาทก็จะเป็น เจ็ดร้อย นะคะ ถ้าได้ใครได้ สามร้อย อยู่ก็จะเป็น แปดร้อย แบบนี้นะคะ และส่วนของในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีเงินอีกสองอย่างนะคะ ที่ไปกดเป็นเงินสดได้สำหรับบัตรคนจนนะคะ นั่นก็คือเงินค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่จะเข้าบัตรคนจนในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ จำนวนรวมกันแล้วเนี่ย สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ สามารถไปกดตังหรือว่าไปเช็คได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นเงินสำหรับผู้พิการ สองร้อย บาทนะคะ กำหนดการเนี่ยคาดว่าน่าจะเข้าบัตรคนจนประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ก็ไปกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ ได้ฟังด้วยกันนะคะ รับรู้ข่าวสารข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ ได้ที่ช่องสาระดีกับพี่เกดข่าวสารสวัสดิการบัตรคนจนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ